สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Stickman Collection Complete <laughs> จำชื่อไม่ได้แล้ว เดี๋ยวชื่อเกมก็ดูเองเลยนะครับ ก็จะเป็นการรวมต่างๆ สามารถรวมได้ โอ้อันนี้มันเป็นแบบคนละอันเลยนะเนี่ย อันนี้เราน่าจะเคยเล่นแหละ โอเค ได้ไหม โอเค เดี๋ยวลองก่อน โอ้ยังไม่เคยดูเลยอะยังไม่เคยเล่นเลย อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวออกมา เราทำอะไรอยู่เนี่ย
Message to all recent players, opposing attention. Most recent message. This is a Code 12 broadcast. The remnants of the Top Hat Clan have been seen mobilizing near the Dogo Bongo jungle.
ฮะ
Rumors are they are attempting to launch an orbital satellite of some kind.
ตอนนี้เหมือน จะ มี ยานอวกาศเหรอ คืออะไรอ่ะ
Unconfirmed reports are telling us they are shipping their assets by train to this base in the jungle.
จะมีแผ่นๆ
These assets include all treasures and artifacts they have stolen throughout the years.
เงิน ปืน
Now, these treasures are worth quite a lot of money, so we gotta make sure.
คืออะไร อ่ะ อุ๊ย อุ๊ย <laughs> ยิ้มแบบนั้นหมายความว่า
No, no stowaways here. This is Checkpoint Inspection Team 5. We are all clear. Roger that. We'll be heading out here in just a hot second.
ก็จะมี Top Pad Block Block Prop Magic Head อ่ะ อันนี้ก่อน
Well, I suppose we should hop in.
ปลอมตัวเป็น กล่องเหรอ
Huh?
ฮะ
How do we lose one?
มันมีกล่องตรงนี้ ด้วยเหรอฉันก็ไม่รู้
I think we should throw it in the car, just to be safe.
สิ เราเอาไปขายได้นะ
Nah.
โอเคเลย ปูน โอ้ เอาไหม อ่ะ เป็น prop
Well, I suppose we should hop in. Yeah, it's about time. Hey, was that Bush always there?
เอ๊ะเดี๋ยวนะ ต้นไม้นี้มันมีด้วยเหรอ
Yeah, I'm not sure. Give it a chance.
ฉันก็ไม่แน่ใจอ่ะ จุดไฟเผาไปเลยแล้วกัน
No, it was a mistake.
โอ้ เพื่อนมันคืออะไร เอาใหม่ Magic Head
Well, I suppose we should hop in.
หมวกวิเศษปึ๊บปึ๊บ
Yeah, it's about time.
นี่ไง ปึ๊ บ
All right, I'll get the door.
โอเค โอเค มันปิดไปเลยนะ ปูนปูนปูนเฮ้ย นี่ฉันมาแล้วเหรอเนี่ย
Standing right Someone there? Hey, you there?
ฮ่านี่สิ โอ้โอ้วิ่งไปนั่งลงหน้าต่าง อ่ะ จะ ทำเป็นรูปปั้นเห
Whoa, check out this crazy coat rack.
รอ
Oh, look at me, I'm a little hat holder person. Ooh, can I take your hat? Ooh, I wonder what's out the window. <laughs> Oh, it broke.
อ่ะ วินโดว์ จะออกไปทำไมอ่ะ ถูกไปที่ไหน มีการลอยนิดนึงด้วย คืออะไรอ่ะ ฮะ คือ เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้ นี่ เอ๊ะ ฮะ ตัวเล็กลง อะไรอ่ะ เฮ้ ย
All right, lads, train's here.
ขยับได้
Let's get everything packed up before it gets too late.
เดี๋ยวเดี๋ยว ติ๊กแมนทำแบบนั้นได้ไง เอ้า นี่ที่ไหนอ่ะ ปึ๊บ มี อินฟินิ3 เลเฟอร์โมด อันนี้คืออะไรอ่ะ ฟู มิก โอ้ อ๋อ มันสามารถ โอเค อันนี้ และ ปุ๊บ อ๋อ ใบย่อ โอ้โห ใบย่อส่วน อ่ะ What รถ ฮึบ ขับออกไปเลยเหรอ มิชชั่น โอ้โห สุดยอด
Okay, everyone.
โอเคทุกคน เราจะขับรถ เอ๊ะ เดี๋ยว รถมันหายไปไหนเนี่ย นี่ โอ้ สุดยอดเลย เรากลับไป เดี๋ยวนะ มันจะมี นี่เป็นตอนเร็ว อันนั้น อันนี้ นะ มันจะมีอีกอันนึงนั่นก็คือซิป ฮึบ มา นั่งลง
Excuse me,
นายคือใครเห รอ
I'm sitting in that seat for my friend.
ไปนั่งกับเพื่อนสิ เอ๊ะ ฮัลโหล
Oh, hey, there you are.
เพื่อน
Yeah,
นี่ใครก็ไม่รู้อ่ะ สวย อ่ะ มีอันนึงนะครับ Windows ลงปะ หน้าต่างไม่ได้เลย ไม่ดูก่อนว่าหน้าต่างมันเปิดหรือเปล่า เอาไหม นี่ นี่ ตกไหนแล้วนะ มันคือเกม ล้อเล่นเกมอะไรหรือเปล่า โอเค ตอนนี้ก็ หมดแล้วนะครับ ไปดูอันต่อไปกันดีกว่า ก็จะเป็นกับอันนี้ เอลลี่ อันนี้ชื่อชาวหรือว่าจะเรียกว่าชาลีก็ได้นะครับ แล้วแต่ตัวละครจะ บอก โอ้ นี่ไง นี่ขี่ออกมา นายแน่ใจนะว่าเขาจะมารับพวกเรา อ๋อ นั่นไง
You said you did some work
โอเค เขาน่าจะช่วยพวกเรากันได้นะ
Do you trust him?
เราช่วยกัน หวัดดีเพื่อน โอ้หวัดดีเฮนรี่ นั่นเพื่อนนายเหรอ เออดีฉันชื่อเฮนรี่ โอ้เอาจริงเหรอ โอเค คือตอนนี้มีอะไรจะที่ฉันช่วยเพราะว่า คือผู้บัญชาการของเราอะ ถ้าเกิดพวกนายจะออกไป ก็ต้องช่วยพวกเรา พวกนายต้องช่วยพวกเราเป็นการตอบแทนแล้วนะ โอเค งั้นก็
It is the least we
อย่างนี้แล้วกัน เราน่าจะช่วยกันได้ มีอะไรให้ฉันช่วยก็บอกได้นะ
Details when we get to the
คือตอนเนี้ยเดี๋ยวฉันจะบอกระหว่างขับเครื่องบินแล้วกัน ตอนเนี้ยมันมีกลุ่มหนึ่งอ่ะ เขาจะสร้าง จรวดยักษ์ที่จะไปถึงสถานี
They're planning on launching
พวกเราต้องหยุดไปให้ได้ อ๋อ นี่ไง นี่เลย ที่เราขับรถไป พวกนายต้องหยุดมันให้ได้อ่ะ
Generally, the cities are pulling out all our
อันนี้มันเป็นงานของผู้ฉัน ถ้าพวกนายทำไว้ได้ ฉันจะไม่ให้พวกนายเข้าเมืองแล้วนะ
Henry
โอเค พวกเราช่วยนายได้อยู่แล้ว จะช่วยกัน โอเค ดีมากเลยเพื่อน อ่ะ เดี๋ยวจะทำไงดีล่ะ To house before ตอนนี้เราจะต้องไปที่นั่น
We can get there from here.
เราต้องไปไงหรอ เราจะลงไปตรงไหนล่ะเพื่อน โอ้โห ของเยอะแยะเลย มีอยู่4ทาง กระโดดร่ม ฮะ ร่มเหรอ อันนี้เป็นนก ตรงนี้ และอันนี้ อ่ะ อันนี้ก่อนละกัน วู้ฮู้ โอ๊ยโอ๊ยเฮ้ย ตรงนี้มีไฟฉายเหรอ ไม่ได้เฟล มีค่ะ อีกทางนึง เป็นร่ม วู้ฮู้ วู้ฮู้ ฮัลโหลครับ ตอนนี้มีผู้บุกรุกทางหน้าต่างครับ โอเค ฉันว่าเราจะไป โอ้ โห ใกล้ๆตรงนู้นเลยอ่ะ เป็นนก แต่ที่แท้เด เฮนรี่ไปไม่รู้เรา อ้าว ตกพื้นเลยเหรอ โอ้โห อ่ะ เหลือทางสุดท้ายละ จะ work ไหม ฟูฮู้แล้วเขาไม่เห็นกันเหรอ โอ้ สวยละ มัน ฉันทำของเขาพังอ่ะ เราจะไปทางไหน เราจะไปทางไหนดี พวกเราจะไปทางไหนดี ตอนนี้ให้ทุกคนรีบขึ้นไป ถ้าเกิดไม่ขึ้นไปฉันทิ้ง เขากำลังจะขึ้นแล้วว่าเราต้องรีบกันหน่อย นี่อะไรอ่ะ อ๋อเปลี่ยนตัวแล้วช้อยเปลี่ยนด้วย อันนี้เป็น ฮะ สี่เหลี่ยมไหมครับปะ เออใช่ไหมครับ โอ้โห เอ๊ะนะอ๋อใช่จริงด้วย มันลอยได้มันลอย แต่อ่ะมันบดอ่ะ เอือก ดอกของด้วย You dead นะต่อไป ขึ้นไปขึ้นไปตรงนี้โอ้ ดองกี้คอง <laughs> ดองกี้คองช่วยเก็บกล้วยแบบเนี้ย เอ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหไม่ขึ้นไปก่อน นี่ ฮะ นี่เอานี่แหละ โอเคฉันว่าน่าจะได้นะมันสามารถแบบปล่อยพลังคนไปไกลๆได้ ปังปูบ ดีมากเลยพวกนายไปหยุดนะ ฮะ คือตอนนี้เหมือนแบบทุกคนจะเห็นพวกเราแล้วว่า อันนี้เป็น รวมร่าง คืออะไรอ่ะ อันนี้อ่ะนี่ก่อน อย่ากดปุ่ม แต่ฮะเอ๊ะ กระฮะ เดี๋ยวนี้ล้อเล่นเกมอะไรปะอ่ะเช็คกันจะแบ็ค ไม่ใช่กันจะแบ็คอะ ฮะ ปุ่มปุ่ม อันนี้แล้วกัน อย่าผสมโอ้โหถ้ารวมร่างนี่คือคุ้นนะเนี่ย กลายเป็น <laughs> ส่งอะไร โอ้ ใครคิดจะสู้กับฉันก็เข้ามา เดี๋ยวฉันช่วยเอง คิดว่ารวมร่างกันแล้วจะชนะฉันได้เหรอไม่มีทาง แล้วไงก็เราดู อ่ะ ตุบปุ ยา วูฮ่า กาปุ ปู เฟล อ่ะอันสุดท้ายละ สู้เหรอ จะทำอะไรจะทำอะไร จะทำอะไร สองคนนี้ สู้ ฮะ What เอลลี่ก็ทำด้วยเหรอฮะ โอ้ โอ้โห อ๋อเอาชาวก็เล่นด้วย <laughs> ชาวก็อันนี้ก็ด้วยอ่ะโอ้โหมีคนไม่โดนเลยโอ้โห โหผ่านมาได้อย่างไงผ่านมาได้อย่างง่ายดาย ฉันจะลองฝึกวิธีนี้โอ้ทุกคนตอนนี้เขามันจะปล่อยแล้ว ทุกคนต้องรีบทำอะไรสักอย่างก่อนที่จะถึงสถานี ฉันจะทำไงดี มีชาวแพลนอ๋อเป็นแผน เฮนรี่ เอลลี่ชาวอันนี้ก่อนเลย
Seems like Henry's got a plan.
ตอนนี้เหมือน เฮนรี่กำลัง เฮนรี่ถูกละเฮนรี่เหมือนจะมีแผนนะจริงเหรอ
That's a great idea.
It's your thing already.
โอเค
Oh, what's that?
โอ้ อันนี้ก็คือ ควบคุม what
Did you set the autopilot? All right then, let's take it.
โอ้โหลงไป Mission complete
Ah.
ไม่คิดเลยว่าจะเป็นแบบนี้ พวกนายนี่เก่งจริงๆเลย แล้วไปปล่อยไว้ที่ไหนล่ะเหรอ โอ้โห นี่ไงที่นี่
That was
นี่ที่นี่มันสนุกมากเลย ถ้าเกิดมีอะไรให้พวกเราช่วยอีก ก็บอกพวกเรานะ
right.
ใช่ไหมเฮนรี่ โห อ่ะ มันยังมีอยู่ตอนนึง อันนี้ไปแล้ว อ่ะ อันนี้เป็น เอลลี่
All right, guys, listen up.
โอเคตอนนี้ฉันมีแผนละ
I will overload the engine explosion.
ฉันจะไปต รงควบคุมยาน
Everyone inside
ส่วนชาว
the exhaust.
อันนี้นะ ไปรอตรงที่ท่อระบาย ด้านซ้ายนะ อ่ะ ด้านซ้าย โอเค ขอบคุณ มันทำให้เครื่องพัง ปึ๊บ ปึ๊บ เอ๊ะ มายังอ่ะ โอเค ตอนนี้ฉันรออยู่ ก็ไม่เห็นเลยนี่ ไม่ถามก่อนเหรอ ว่าด้านซ้ายเราหรือว่าซ้ายชาว <laughs> อ่ะ อันนี้มีอีก เดี๋ยวนะ เอาใหม่นะ เอาใหม่ โอเค ต่อไปก็จะเป็นแผน โอเค ตอนนี้ฉันมีแผนละ Windows เกี่ยวอะไรกับ Windows
What do you mean? Like, you're gonna jump out and smash it with your head?
เรา จะทำไงดีอะ คือฉันจะชนเข้าไปในหน้าต่าง ฉันยังไง ฉันไม่เข้าใจ ฉันก็ไม่เข้าใจอะ
Understand.
นี่ก็ เอาเครื่องบินเข้าไปใน Windows เลย ฮะ ยังไงอะ แล้วฉันจะช่วยยังไง เฮนรี่เข้าใจไหม
Guess I'm unloaded.
งั้นก็เอาตามนั้นแหละ แต่ตอนนี้มันน่าจะ ไม่ผ่าน อุ๊ย อุ๊ย ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง Apple Future และก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย